เมื่อรวมกำลังผลิตทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ตราเพชรของเราเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 1.4 ล้านตันต่อปี อิฐมวลเบาเนี่ยพอรวมโรงใหม่เข้าไปจะคิดเป็น 35% ของ 1.4 ล้านตัน อีกสินค้าหนึ่งคือกระเบื้องหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์ไม้ฝาไฟเบอร์ซีเมนต์และบอร์ดไฟเบอร์ซีเมนต์คิดเป็น 33% ของ 1.4 ล้านตัน อีกกลุ่มสุดท้ายคือกระเบื้องหลังคาคอนกรีตนะครับ ก็จะคิดเป็น 32% ของ 1.4 ล้านตัน อันนี้คือภาพรวมของ 3 กลุ่มสินค้านะครับ ตามที่ท่านทราบว่าสินค้าของผลิตภัณฑ์ตราเพชรแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ ครับในจุดที่เรามีประสบการณ์การผลิตอิฐมวลเบามามากกว่า 10 ปีนะครับ เราตั้งโรงงานอิฐมวลเบาโรงแรกเมื่อปี 2556 นะครับ เราก็ทำการปรับปรุงโรงที่ 1 นะครับ มีประสบการณ์มีทักษะพยายามแก้ไขนะครับ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของการใช้วัตถุดิบ การใช้พลังงานนะฮะตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ จนกระทั่งเราพบว่าถึงเวลาในแง่ของความต้องการตลาด demand ที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถ supply ได้ทุกๆช่องทางจัดจำหน่าย แล้วก็จุดที่เราต้องการปรับปรุงขบวนการผลิตนะครับนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ ในการพัฒนาเพื่อลดการใช้วัตถุดิบ ลดการใช้พลังงาน หรือใช้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเกิดโรงงานอิฐมวลเบาโรงที่ 2 นะครับ